สวัสดีค่ะ โอ้โห หน้า สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ยังจำดิฉันได้ไหมคะ GunRoRo Channel และท่าประจำตัวของเธอ ขณะนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มกว่านะคะ โอ้ยเสียง <coughs> ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ที่เสียงดิฉันแปลกไป เนื่องจากว่าเมื่อตอนต้นปีพยายามทำเสียงให้เป็นปกติอยู่ <laughs> เมื่อตอนต้นปีนะคะ กันก็เป็นโควิดรอบที่2นะคะ ซึ่ง พอตอนช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ กันก็ มีอาการไซนัสอักเสบนะคะ แล้วก็ดื้อไงไม่ยอมไปหาหมอ ทีนี้ก็โชคดีที่แบบว่าไม่เป็นอะไรมาก แต่หมอก็บอกว่ามันคืออาการลองโควิดที่ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนกว่าจะหาย <laughs> โอ้ my god แล้วไซนัสเนี่ยกว่าจะหายอ่ะก็คือใช้เวลาประมาณเกือบเดือนเลยอ่ะที่แบบที่พูดมาได้แบบเนี้ย แต่มันก็ยังมีอาการที่แบบว่าเสียงแหบหรือว่ายังมีอาการกระแอมหรือว่าไออยู่อ่ะ ก็แบบ เฮ้ย เจ้าโควิดตัวร้าย ตอนนี้กันก็ จะกลับมาทำ vlog นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครดูหรือเปล่า แต่ดิฉันก็จะเก็บไว้เป็นโมเมนต์ ซึ่งตอนนี้นะคะ ดิฉันก็กลับมาเต้นแล้ว ซึ่งวงที่กันจะเต้นนะคะ ก็คือ AKB48 นั่นเองนะคะ เราจะบอกว่าในวงเนี่ย ดิฉันอายุมากที่สุด คือน้องๆที่เต้นด้วยเนี่ย บางคนก็อายุรุ่นจะลูกแล้ว เต้นทีก็เหมือนกับข้อเข่าร้องขอชีวิตได้เลย แต่เราก็สู้อะเนาะ พรุ่งนี้ก็ต้องรีบตื่นแต่เช้านะคะ เพราะว่า ทางวงเนี่ยนัดตอนเช้าเพื่อที่จะไป blocking เวที เพราะว่าเต้นเป็นวงแรกตอนประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ ก็ต้องตื่นแต่เช้าอะแหละ แต่ตอนนี้ผมยังไม่แห้งเลย เดี๋ยวเป่าผมให้แห้งก่อน นี่ก็เป็นของนะคะที่จะเอาไปในวันพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้กำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่ว่าจะ เอาของบางส่วนแบบแต่งตัวไปเลย หรือว่า จะไป แต่งที่นู่น ยังไงดี <laughs> กำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่นะ เพราะว่า ไม่อยากแบกของหนัก ไม่อยากแบกของเยอะ แต่เราก็ไม่อยากแต่งตัวแบบเยอะๆออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังทะเลาะกับตัวเองอยู่ ไม่รู้จะทำไงดี เนาะ ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ มาเจอกันอีกทีหนึ่งเนาะ จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศนะคะ แล้วก็ตอนที่เต้นเนี่ยไม่รู้ว่าจะสามารถเก็บภาพมาได้หรือเปล่า หรือว่าเก็บคลิปมาได้หรือเปล่านะคะ ก็ยังไงเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้ คืนนี้ไปนอนก่อน บ๊ายบาย ถึงแล้วจ้า เย้ ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงถ้วน หรือเปล่า นิดๆหน่อยๆ ตอนแรกนึกว่า น่าจะสักเกือบ2ชั่วโมง นี่ก็เป็นชุดของเราในวันนี้นะคะ <laughs> แต่งมาแบบนี้เลยอ่ะทุกคน ก็จะมีความเขินๆนิดนึงนะคะ นี่ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยหน้าสดมาแต่งที่นี่เอาเพราะว่าเดี๋ยวหน้าเมือกเอานะคะ อุ๊ย มีคนเข้า
ยังโป๊อยู่
เป็นใครคะ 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 เป็นใครคะ
โอเป็นอิตาโนะโทโมมิที่มีหน้าหมาค่ะ
เอาเมงออกเดี๋ยวนี้ เธอถ้าเอาเมงออกเดี๋ยวนี้ เอาเมงออกเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อยแสง
สวัสดีค่ะ ทำ vlog อยู่ค่ะ สนใจเข้าเฟรมไหมคะ
ผมรู้ว่าพี่ไม่ได้เซลฟี่อยู่
ไม่ได้เซลฟี่ ไม่ได้เซลฟี่ พิธีกรนะคะ พิธีกรของเราในวันนี้นะคะ วันนี้มาในลุคไหนคะ
ไม่รู้ซื้อมาใหม่ใช้ให้คุ้มหน่อย
ไอ้ย่า คุ้มมาก แล้วเขาก็เข้ามา แล้วเขาก็มาพร้อมกับถ้วยมาม่าในมือ
มาม่าหนึ่งกล่องเพราะเพิ่งมาดึกยังไม่ได้กินอะไร
และ member ของเราก็ครบ5คนแล้ว เย่แต่มี1คนมา blocking เวทีไม่ทันค่ะ ใครสารภาพมา เดี๋ยวนี้
ใครกันนะ
<laughs> ใครกัน ทากามินะหน้าสดคนนี้ใครคะ อ้าว เขาไม่พูดกับเราอ่ะ
ใครคะ
คนนี้เขาไม่พูดกับเราอ่ะ คนนี้ใครอ่ะ
ใครคะพูดชื่อ
<laughs> เขาไม่พูดกับเราอ่ะ และนี่ก็คือห้องพักของเรา เป็นของเราทั้งหมดเลยไม่ใช่คนอื่นไม่มา มีช่างแต่งหน้าให้นะคะ ยูกิลินค่ะ แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วค่ะ เย้ แต่งตัวเสร็จแล้วด้วย นี่ costume ของเราในวันนี้นะคะ นี่ AKB0048 ค่ะ ก็เดี๋ยวรอน้องๆแต่งหน้าทำผมเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะซ้อมกันอีกสักรอบสองรอบนะคะ ก็จะไปขึ้นเวทีค่ะ นี่ทุกคนดูนี่ น้องก็ทำ name card มาให้เราด้วย ซ้อมเสร็จแล้วนะคะ เตรียมไปขึ้น stage จ้า เย้ เติมหน้ากันใหญ่เลยแต่ละคน จ้าจ้า เต้นเสร็จแล้วค่ะทุกคน จะบอกว่าทุกคน กระโปรงแล้วหลุด เต้นจนกระโปรงขาดอะทุกคนโอ้โห ต้องแบบเบอร์ไหนอะ เต้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากินก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ นี่มากับคุณเอกลักษณ์ค่ะ เย้ หิวมาก หิวจนแบบเมื่อกี้มือสั่นเลยอะ ต้องการน้ำตาลในเส้นเลือด เย้ เอ้ย คนนี้มาเชียร์เราด้วย เย้ ไหนไหนไหนฝากงานหน่อยค่ะ ฝากผลงาน ฝากผลงาน ฝากงาน
ฝากวงมาเมโมโนด้วยนะคะ
เย้ เต้นตอนกี่โมง 5 โมง
5 โมง5 โมงประมาณ5 โมง
เต้นตอน 5 โมง บูเปิดกี่โมง บูเปิดกี่โมง
เลื่อนเป็นเปิด4 โมงครึ่ง
กว่าวอล์กนี้จะลงนะคะ ก็ไม่รู้เมื่อไหร่
ปิดบูนี่กี่โมงไม่รู้
ไม่รู้นะคะ
อยู่ยันปิดห้าง
อยู่ยันปิดห้างค่ะ มีจริง ไปกินข้าวก่อน และในตอนนี้เราก็จะไปเปิดบูกัน เย
เปิดบูธค่ะบูธลาบูบอก
้ บูธบูธบูธบู
ลาบูบอกเปิดบูธนะคะ
และนี่ก็คือบูธของเรานั่นเองนะคะทุกคน เย้ จบงานแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังรอรถอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกินหมูกระทะบุฟเฟ่กันนะคะ ที่ไหนนะ
หมูกระทะสายพานบุฟเฟ
ห่มูกระทะสายพานบุฟเฟ่นะคะ
ที่ฟีเจอร์ร้านเดียวในเย่
เย้
วับ
เข้าสู่แกนว่า ถึงแล้ว เย้ ว่าแต่ร้านบุฟเฟ่หมูกระทะอยู่ไหนคะเพื่อน อยู่ตรงนู้น เย้ มาถึงแล้ว กินกันหิวแล้วหิวแล
เย่ไปกั้น
วเย้ ถึงแล้วจ้า รออีกแป๊บหนึ่งก็ได้กินแล้ว โอ้หิวหิว มีคนแบบว่าเพิ่งเห็นตึกช้างครั้งแรกแล้วบอกว่ามันไม่เหมือนตึกช้างเพราะอะไร ทำไมอ่ะ อย่าบูบี้น้องดิ <laughs> save ตึกช้าง ว้าว เราเจอคนเมาดิบนะคะ แล้วระหว่างเขาเมาดิบเขาก็กำลังขูดกระทะ <laughs> โอ้โห แล้วดูตัดภาพมาที่กระทะเราคือแบบ เหมือนคนไม่ได้กินนะ เมาดิบแล้วหนึ่ง EA อย่างวะ มีคนนะคะ ถ่ายแบบว่า playlist กามิกาเซ่นะคะ <laughs>
ส่ง ส่งเลยส่งเลยส่ง
ขณะนี้เป็นเวลา ตี 2ใกล้จะตี 3แล้วนะคะ ก็คือ งงมากว่าทำไมคลิปเปิดกับคลิปที่ใกล้จะปิด นะคะ ก็คือเป็นชุดนอนกับผมที่เปียก เหมือนกันเลยนะคะ <laughs> คือก็ วันเมื่อวานสินะก็ จะบอกว่า <laughs> เต้นผิดเกือบทุกเพลงเลยทุกเพลงเลยดีกว่านะคะเต้นผิดเลยแล้วจะบอกว่าคือต้องบอกว่าเป็นวันซืนก่อนที่จะเป็นวันเต้นนะคะ จะบอกว่าไม่ได้นอนเลยดีกว่ามั้ง ความที่เรากินกาแฟเข้าไปนะคะ แล้วกว่าจะได้นอนเนี่ยกว่าจะแบบข่มตานอนได้เนี่ยนะก็ประมาณตี 5กว่าๆแล้วก็คือหลับๆตื่นๆฟื้นขึ้นมาอีกทีก็ประมาณ8 โมงแล้วก็รีบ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 ไปนะคะ แล้วก็ไปเต้นตอนประมาณบ่าย 2เรียกว่าสู้ชีวิตมากๆเลยนะคะแต่ก็ขอบคุณนะคะทาง ผู้จัดงานนะคะแล้วก็ขอบคุณทีมงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะคะขอบคุณทุกท่านเลยที่แวะเข้ามาคุยที่บูธนะคะแล้วก็ ท่านที่มาซื้อเชกินะคะขอบคุณน้องๆนะคะในวงที่ ร่วมหัวจมท้ายมาด้วยกันนะคะฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันนะคะแล้วก็ล่าสุดก็คือจากที่เรียกว่าแม่ก็เรียกดิฉันว่าเจไปด้วยแล้วนะคะแล้วก็ที่สำคัญขอบคุณตัวเองด้วยนะคะที่ ลุกขึ้นมานะคะจาก safe zone ของตัวเองนะคะมา ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยที่ช่วยกัน มา support งานนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ด้วยนะคะ และขอพูดประโยคนี้หลังจากที่ไม่ได้พูดมานานชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ